แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นเพียงไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นใน ความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเทิดทูนในหลว ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตายโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มี
วันตา
วัน
สุดยอด
เยี่ยมมาก มากต้น
ขอบคุณคุณ ชัยธีรเดช ใช่ปะ
ธีรคม
คุณทีชัยเดชไปเปลี่ยนชื่อพี่ก่อน คุณทีชัยเดชนะครับที่เขียนเพลงนี้ไม่ดีเลยครับพี่
ทำไมอ่ะ
ผมร้องนี่แล้วผมจะร้องไห้ทุกทีเลย
ก็ซาบซึ้งไงนักร้องเราไม่ต้องอิน
ต้องขอบคุณ
แล้วทีนี้พี่จะเรียนถามว่าสมมติว่ากรมประชาสัมพันธ์มีเพลงรวมพลังศิลปินที่มากรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นเพลงคืนความสุขให้ประชาชนเนี่ยหรืออะไรที่รวมสิ่งดีๆศิลปินที่มากรมประชาสัมพันธ์น้องต้นจะร้องให้ปะ
โอ้ยเขาต้องยินดีอยู่แล้วครับเพื่อประเทศชาติใช่ไหมครับเพื่อความสมานฉันท์ปรองดองของคนในชาติเรานะครับ
แล้ว
เรายิ่งตอนเดี๋ยวอีกปีหน้าเนี่ยครับปลายปีหน้าเราก็จะเปิดเข้า
ค่ะ
เอ อี ซี แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เทรนด์ของโลกนะครับเทรนด์ของโลกขอบคุณมากครับ มันอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับอยู่ที่ตะวันออกแล้วอยู่ที่เอเชียแล้วนะครับเราแล้วเราเรา เราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำมาหากินนะครับทำสิ่งที่ที่ไม่ถูกก็ทำให้มันถูกซะนะครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับ แล้วเราจะได้เราจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเราเคยรุ่งเรืองมาก่อนที่ฝรั่งเขาจะรุ่งเรือง ฝรั่งเขาเอาวัฒนธรรมของเราไปเอาความรู้อะไรของเราไปต่อยอดเอาทรัพยากรเราไปต่อยอด
เช่นข้าว
ให้เขารุ่งเรืองได้ภายในเพิ่งสองร้อยปีที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเรารุ่งเรืองมากเรารวยมาก ประเทศ
ต่อไปนี้จะเป็นของประเทศไทยบ้างแล้ว
ครับผมเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับมาร่ำรวยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีเพลงของพี่ยังเนี่ย
ครับผมมีสิครับ
เคยขอได้ไหม
เพลงใจรักไงฮะ
นั่นดีที่ชอบนะ